จบไปงาน
นมัสการครับปู่บุญ
ค่ะ
เจริญพรครับเจริญพร
มาแน่นอนคักแน่แต่นั่งฝันเหนือ
เป็นจังไดพักกันมาเนี่ยบ่เนาะพวกเอฟ
นะ
ซี นี่
เกียบหมานปู่
แม่นเนาะ
ครับผมเกียบเกียบหมาน
เกือบมันเนาะ
เลขมันอันตัวสิบเก้า
ไปถือเด็กอ่านเนาะ
ครับผมแต่ว่ามันมันคือแน่นอนแต่นอนบ่ฝันแต่ว่านั่งฝันนี่นั่งฝันคือแน่นอนแต่สันนี่
สี่ มันอ่าน ยังบอกเลยว่านั่งฝันเป็น
เฮ็ดจังไดคือมีความสามารถนั่งฝันได้สันนี่ผมว่า
เงือดอยู่เดียวยังวะ ก็นั่งฝันมันมาเลยเด็กแต่เก่ามันแปลอยู่
เออ
แล้วว่ามันนั่งฝัน
คันได้นั่งนี่คันได้นั่งฝันนี่มาแท้
มาแท้เลย
สมคำล่ำลืออีหลีปู่เว้าเด้คันได้นั่งฝันนี่ มาแท้เรียกว่าซั่น
เป็นฉายาไหมล่ะปู่บุญนั่ง
อืม
ปู่บุญนอนไม่ฝัน
มี
ปู่นาง
มาซิมใส่หูโลดคันยามเฮานั่งติบ่ปู่ ยามเฮานั่งฝัน ฝันว่ามีคนมาซิมใส่หู
มันจะเป็นคือในเม็ดเป็นคือคนเว้ากันเนี่ยนะคนมาเว้าให้ฟังเนี่ยนะ
โอ้มันได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงเข้ามาในหูโลด
โอ้
ตัวนี้เรื่องเด็กโลด
เป็นจังซี่มาแต่โดนบ่ได้ล่ะปู่นี่
เป็นจั่งซี้มาตั้งแต่บวชมาครับ
ตั้งแต่บวชมานี่เริ่ม
แต่บวชมาคันได้ยินจังซี่มันแม่นมันแม่นเลขโลดนะ
โอ้ตั้งแต่บวชมานี่
แม่น
โอ้ก็บ่บวชแต่โดนเนาะปู่ว่าบวชตั้งแต่พุ่นเนาะตั้งแต่ออกโรงเรียนพุ่นเนาะ
จังว่าอยู่
อืม
แต่กี้ก็มันบ่ทันได้ ค่อย มองสิได้บวชแล้วว่าหรือจังไดบ่ทันได้มีบุญบวชที่คือ
บุญยังบ่ฮอดเนาะปู่เนาะ
บุญบ่ทันฮอดแต่กี้
อืม
เออ
อืม
จังว่า ทำนี่ก็เอาละจากนี้มาฮอด ถ้ามสิตายสิบ่ญาติโยมสิบ่รวยย้อนนี่บ่เขามันสิมานั่งฝันยามมื้อเช้านี่
โอ้แม่นตัว โอ้ยก็ ก็บ่รวยก็สิเฮ็ดจังไดเนาะให้สิบเก้าเนาะจักสิว่าจั่งใดก็บ่บ่ได้ว่าจังได
เออ
อ่าอดเพราะบ่ได้ให้ใหญ่นะ เนาะ
อืม
เรียกว่ากี่ห่างเนาะสิบเก้าวางสิโลดเนาะ
ว่าซั่นตัว
มันก็
แล้วมันได้ยินจังซั่นมาเนาะ
มันก็เป็นตาได้ตัวจังซั่นเนาะปู่
แม่น
อืม เอฟ ซี ผู้เพิ่นถือเพิ่นก็ถือนำอยู่เพิ่นก็บอกว่าเออไปตามปู่บุญให้แหน่เด้อมาคักมาแหน่แต่อันนั่งฝันนี่ก็คืออยากรู้แต่งวดนี้เพิ่นได้ไปว่าซั่น เอฟ ซี ถาม
อ๋อ
งวดนี้เพิ่นนั่งไปว่าซั่น เอฟ ซี เพิ่นว่าครับ
นั่งไปติ
ปู่นั่งแล้วบ่มี ฝันไปนั่งน่ะท่านนี่
นั่งอยู่เมื่อคืน
เมื่อคืนนี่นั่งอยู่
เมื่อคืนก็นั่งอยู่
นั่งต่องวดร่องเบิ่งกันบ่ปู่
ลองนั่งต่องวดเบิ่งอยู่
เป็นใดบัดนี้ฝันบ่ปู่ นั่ง
เมื่อคืนนี่ปู่บ่ทันมั่นใจเด้อเลขนี่เด้อ
บ่ทันมั่นใจ
บ่
เอ้าคันบ่ทันมั่นใจก็ ปู่สิบอกไว้จังก่อนบ่หรือจังหรือค่อยว่ากันซั่นดอก
แม่นมั่นใจก็แม่น บ่ทันเน้นให้นะ
โอ้หมายถึงสิปล่อยอยู่สิปล่อยให้จังก่อน
เออ
เนาะ
สิปล่อยให้อยู่
ให้สิปล่อยให้อยู่แต่ว่า
แต่ว่าสิบ่เน้นให้
ยังสิบ่เน้นให้
บ่ทันเน้นให้
เอ้าใช้ละกระดาษฟ้าวฟ้าวซั่นน่ะกระดาษฟ้าวมาเขียนปู่บ่สิโปรดภายเราตัวบัดนี้
เอาว่ามาว่ามา ซ้อมแต่โดนแล้วซ้อมแล้ว
อืม
รอแล้วปูรอจังหวะเวลาแล้ว
เป็นไดเมื่อคืนหลังจากที่นั่งอยู่นี่ ฝันเป็นจังไดบัดนี้เพิ่นฝันว่าจังไดเพิ่นมาบอกเป็นโตเฮืองใดครับปู่ครับ
เป็นโตโลดปู่บ่ได้มันแปลบ่เป็นปู่บอกแล้วความฝันเอามาแปลแปลบ่เป็น
เป็นโตเลย
เป็นโตมีแต่เป็นโตโลด
เพิ่นมาซิมใส่หูคือเก่าเนี่ยติ
คือเก่านี่ล่ะมาหั่น ปู่ว่า แม่นบ่ ว่าเลขบ่เคยมีศูนย์จักเทื่อนะหลายงวดแล้วว่าซั่นเนาะมันเศร้ามาได้ศูนย์ว่ะ
โอ้เพิ่นมาให้เลขติดศูนย์ซะนี่เนาะงวดนี้แม่นบ่
เลขติดศูนย์ซะได้บัดนี้จังว่าปู่ว่าก็บ่มั่นใจเลขคือเศร้ามีศูนย์แล้วว่าซั่นเนาะ
ว้าย ครับ
เดี๋ยวมันศูนย์หยังบ่ถือเลขนี่บ่ว่าซั่นเนาะเขาเจ้า มาบอกว่า
ครับ
บอกบ่พากันถือแน่เนาะ
โอ้ยมันเลขสิบเก้าเลขมันอั้นแทบสิทุกงวดติ
เออ เลข เพิ่นว่า บ่สี่ศูนย์ก็แปดศูนย์เด้อว่าซั่น
เลขน่ะ
เออ
เสียงเขาเจ้าเว้ากันมาในหูเฮาเนี่ย
เขาเจ้าว่ากัน
บ่สี่ศูนย์กับแปดศูนย์
เออ
อืมสามตัวเพิ่นบ่ว่าจั่งใดบ่เขาเจ้าบ่เว้ากันเรื่องสามตัวบ่ปู่
สามตัวบ่ทันได้ว่า
บ่ทันได้ว่า
ทันได้ว่า
ได้ยินแต่เท่านี้สี่ศูนย์กับแปดศูนย์
แม่นอยู่ เลขสามตัวมีแต่เลขปู่มักเอาใส่เอา
อืม
เลขสามตัว
หมายถึง มักเป็นหลักร้อยนี่เนาะปู่เนาะ
เป็นหลักร้อยส่วนมากมักคันมักเลขหลักร้อยมาเหมือนกัน เลขตัวมักมันมามันมาทุกงวดเลยล่ะ
เอ้างวดเบิ่งหนึ่งปู่ก็ให้วิ่งหยังวิ่งเจ็ดบ่แม่นบ่ปู่บุญ
มาอยู่
แม่น
บัดนี้เอา
แม่นบ่
แม่น
วันนี้เลขชอบส่วนตัวบ่ค่ะปู
ส่วนตัวนี่ล่ะ
ชอบส่วนตัวเนาะ
ตอบส่วนตัวนี่มัน คันเอาใส่เอาใส่หลักร้อยหลักร้อยนะ
เอาตัวใดล่ะปู่ใส่
เลขสอง
เอาเลขสอง โอ้สองสี่ศูนย์สองแปดศูนย์
อ่า
ใช่บ่ปู่
แม่น แม่น
สองสี่ศูนย์กับสองแปดศูนย์
คันใส่ใส่มาเสียแต่ว่าปู่บ่ทันเน้นให้เดี๋ยวฮอด โค้งๆมันก่อนปู่สิตัดให้
ฮอดหม้องโค้งสักวันตอนนี้มันยังถือซื่ออยู่เนาะปู่เนาะ
เออตอนนี้ไปหาลอตเตอรี่ย้ายๆไปก่อน ผู้ใดหม่องซื้อก็ซื้อไว้คือจังบางหันก็โยมก็
อืม
ทองวันละห้าสิบเก้า
ฮอดมันก็ออกก็ว่าโอ้ยอันน่ะปู่ซื้อบ่ได้เขาบ่จ่ายก็จ่ายครึ่งเดียวบ่ว่า
อืม ครับ
จังซั่นแหละ
อืม
ผู้แน่ก็คันว่าเลขหนึ่งเก้าผู้ก็ว่าผู้บอกไปแต่โดนน่ะนะว่า
แม่นแม่นปู่บอกหนึ่งเก้าตั้งแต่
ฮอดมันก็เรียกว่าโยมบ่โทรมาว่าโอ้ยอันปู่
ต่องวดพู้น
โยมอยู่อุดรเฮานี่ใกล้ๆก็
อืม
ว่า อันเลขอันว่าซั่น
อันแล้วติ
เลขอันแล้ว
ซื้อบ่ได้ว่าสิบ่
ซื้อบ่ได้ว่า
เออก็ที่ที่จริงเลขหนึ่งเก้านี่มันอั้นแทบสิซุงวดล่ะปู่
ต้องว่าปู่ว่า เป็นเลขดังเขาบอกว่าเป็นดอกเลขไอ้
จักเป็นเลขอิหยังแต่ว่าโดยส่วนมากก็เห็นว่าแต่อั้นเลขเลขตัวนี้น่ะเห็นว่าแต่อั้น
เลขมงคลบ่ฮะ ซุมื้อนี้คือสิบ่อั้นดอกเนาะงวดนี้เนาะ
งวดนี้นี่
บ่อั้นแล้วแม่
จังหวะคันปู่ปล่อยก่อนจังซี่นี่ส่วนสิอั้นอยู่รึจั่งใดก็บ่จักแล้วนี่ สี่ศูนย์แปดศูนย์ก็ค่อยตะเบิ่งว่ามันสิไปตรงสำนักใดเนาะปู่เนาะ
สี่ศูนย์แปดศูนย์ ให้โยมกลับเอาแน่เด้อเลขกลับเอาแน่
เนี่ยกลับกลับพร้อมบ่ปู่
เออกลับไว้ตัว
เอาบนล่างบ่นำบ่ปู่
เออเอาเป็นบนล่างนี่ล่ะ
บนพร้อมล่างนำเนาะ
บ่ทันเน้นเออเอาเป็นบนพร้อมล่างนำกลับแน่
กลับพร้อม ทั้งเบิดเลขสองหางที่เป็นสี่หาง
เป็นสี่หางเท่านั้นล่ะ
ครับผม สี่สี่คู่
สี่คู่เป็นสี่คู่
อืม
บนล่างไว้
มีสี่ศูนย์มีแปดศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์สี่แปดศูนย์ศูนย์สี่อ๋อแปดศูนย์ศูนย์แปด
เออ แม่นอยู่
อ่าคันแม่นผู้ใดมักสามตัวก็คือ เอาสองใส่หลักร้อย
เอาสองใส่หลักร้อย
สองแปดสี่โอ้ยสองแปดศูนย์ เออ
สองสี่
อืม แล้วก็สองสี่ศูนย์นั่นตัว
สองสี่ศูนย์ ให้สลับเอาน้ำแน่ จังซี่ล่ะ คือขันยายไปขันยายไปมัน บ่ถือตัวมักผู้บ่มักไปซื้อน้ำลายตัวมันแล้วมันบ่ออกมาก็เบิดเงินหลาย
โอ้มันดีแล้วปูนี่ละปูปล่อยเลขจังซี่ล่ะ ค่อยชัดเจนเพราะว่า
แม่น
คันว่าเพื่อนเลขคันว่าหลายตัวเนี่ยมันน่าลงทุนดิปู
แม่นอยู่ที่ตนผู้ซื้อหั่นล่ะ
ครับผมคันปล่อยหลายตัวนี่แม่นถือเกือบว่าใครได้ทุนเด้
ถือ แม่นถือก็แต่บ่พอสิได้ทุนคืน
แม่นบ่พอจะได้ทุนขึ้นเลขมันหลายตัวดิ
ได้น้อยๆได้ทุนคืนก็บ่ได้หลาย
ครับ
ที่ตนผู้เขาเจ้า
เลขนี่ ซื้อแล้วก็มันต้องได้กลับพร้อม ทั้งบนทั้งล่างเข้าไปมุนมีสีไฟเข้าไปมันเบิดหลายอยู่เด้
แม่นอยู่คันเฮาเน้นเน้นบนเน้นล่างไปก็
ครับ
เดี๋ยวฮอดมื้อก่อน
ครับผม
ใกล้ๆมื้อผู้ที่เน้นให้เป็นบนเป็นล่างให้
ครับผม เอาโอ้อันนี้ยังบ่ทันได้เน้นว่าน่าสิเป็นบนหรือเป็นล่างแม่นบ่
ยังบ่ทันเน้นอยู่เพราะว่าเขาบ่ทันมาบอกเด้คือยังบ่หันเขาก็ยังเขามาบอกมันก็
โอ้
เขาว่าอยู่ทั้งบนเนาะว่าซั่นเออขึ้นทั้งเทิงเด้อทั้งโคกเรื่องมันเป็นทั้งเทิงเห็นบ่เลข้
โอ โอ้โอ้เขาเขาบอกว่าอยู่เทิงๆแม่นตัวล่ะเนาะปูเนาะ
มันเป็นจังซั่นตัว เออ แม่น
เขาบอกว่าอยู่เทิงๆอ่ะแม่นอีหลีตัวล่ะ
แต่เขามาบอกเขาก่อนเขามาซ้ำให้ก่อน้
โอ ลืมลืมสนิทเลยดิ
มันต้องสังเกตมันก่อนตัว
ครับ
แต่ว่าผู้มันดีหรอก
ครับ
สังเกตมันดีอยู่
อืม
คันมาบอกเลขซุมนี้ คันเอาเป็นก็จะพากันรวยญ้อนอยู่ดอก
ครับผม คันผู้เอาเป็นเนาะผู้เพิ่นมีวาสนาเนาะ
ผู้เอาเป็น ผู้มีวาสนามันก็
คันของหมู่นี้ขึ้นอยู่กับวาสนาดิปู่
แม่นอยู่
คันบ่มีวาสนานี่ว่าซื้อซื้อก็บ่ได้ซื้อแล้วเขาก็มาคืนไปทั่วทิพย์ทั่วแดนแล้วล่ะ
มันเป็นจั่งซั้นน่ะ
ครับผม
คือจั่งผู้ซื้อแล้วบอกว่าโอ้ยปู่เลขเขาเจ้าคืนเลขเขาเจ้าจ่ายครึ่งหนึ่งเด้อปู่
อืม จังว่าช่วงนี้ผมก็ว่าโอ้ยคือบ่ดวงบ่ดีเนี่ยซั่นนี่ความหมายผมซื้อทิมไว้ย่นห้าสิบใบ เขาคือบ่เอามาคืนให้แน่ซั่นนี่เดี๋ยวนี้ เลขออกแล้วนี่นะ จังว่าห้วย
<laughs> มันเลขออกแล้วบ่คืนนั่นบ่
ดวงคือบ่มาบ่ดียามเลขออกแล้วเนี่ยซั่นดอกให้เขามาคืนเนี่ยคืนเอาเงินคืนเนี่ยก็ใครซั่นดอกผมว่า
เออจั่งซั้นก็ใครได้เนาะ
เออใครตัวเอาทุนคืน
คือจั่งพวกเลขเลขจ่ายครึ่งหนึ่งนี่ถ้าซื้อบ่ซื้อเขาก็บ่ให้จ่ายครึ่งเด้
ห้าสิบใบเนาะ ครับผม
พวกซื้อหวยใต้ดินกัน ซื้อบ่ซื้อเขาเอาเต็มคือเก่าเด้
โอ้ยก็
มันก็แปลกอยู่
อืมมันมันมันจังซั่นล่ะ ฮะก็จังไดผู้วาสนาดีก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะสำหรับเลขปู่
เออฝากให้ไปคิดไปหาเก็บไอ้หยิบๆลอตเตอรี่ไว้
บุญชุดนี้เนาะ ครับผม
คู่ละคู่สองคู่ไปตามที่มักนะมักตัวใดจัดเอาตัวนั้น
ครับผม อืมตัวเน้นปูยังบ่ว่าดอกระหว่างสี่ศูนย์กับแปดศูนย์เนาะ
บ่ทันเน้นบ่ทันเน้น บ่ทันเน้น
แล้วก็ยังบ่เน้นว่าเป็นบนหรือเป็นล่างพร้อม
ครับ
อืมเอา
ยังบ่ทันเน้นบ่ทันเน้น
ผมก็ได้ยินเขาเจ้าเว้าพ่อสิวๆหูนี่ซื่อๆเนาะปูเนาะ เขาเจ้ายังบ่ได้มาฮ้องใส่หูคืองวดเบิ่งหนึงแม่นบ่
ได้ยินอยู่มันหั่น แม่นอยู่มันมันบ่ทันได้ เน้นในเฮาว่าสิเป็นบนเป็นล่างหั้นนะหวย
ครับผม
เขาเน้นนะปุ๊บมันตัดได้อยู่เดี๋ยวนี้ตัดออกมาเป็นตัวนี้ตัวเน้นเด้อตัวนี้เป็นสามตัวเด้อโลดมันก็ไข่อยู่
อืม คันงวดใดมั่นใจแฮงๆนี่เพิ่นสิเว้าดังๆบ่ได้ยินเสียงดังชัดเจนบ่ในหูน่ะ
บ่คำคำว่าได้ยินคือเก่า
ได้ยินส่ำเก่าน่ะติ
ได้ยินตั้งแต่จนยังหูใส่พุ่นนี่จนมึนตาเบิ่งพุ่นจังเทื่อ
โอ้เสียงน่ะดังค่อยหลายบ่
มันผู้ใดเว้าหาจังเทื่อจะเห็นผู้ใดหาจังเทื่อนี่
มึนตาเบิ่งน่ะ
มึนตาเบิ่งพุ่นน่ะ
มึนตาแล้วก็บ่เห็นไผ
หึ
โอ้
เขาจังแน่ก็ว่าผีหลอกตัวผีมาหลายน้อยอยู่นี่
โอ้ก็จังว่านั่นตัว
เนี่ยมีมีแต่ผีหลอก <laughs> แล้วตัวบ่ตนกุดดันเนาะ
อืม
เอ้า
อืม
อู้ปานนั้นบ่ปู่
โอ้ยอีแหละสี่ห้าทุ่มมาหมา
โอ้ อืมหมาเฮาเป็นสายนั่นแหละ
หอนไล่ก้นกันอ้อมทีบอยู่
แม่นอีหลีนั่นน่ะ
สวดสวดสวดเป็นสายไป
เฮาเป็นสายเฮาขึ้นเฮาลงอยู่นี่แตกขึ้นแตกลงอยู่นี่หมา
โอ้
อ่า
ผีหลอกให้โพดว่า
หมาสามยี่สิบสามสิบตัวแล่นแตกขึ้นแตกลงอยู่นี่
มื้อนึงนั่งอยู่ซื่อ บ่ทันเลิกต่ำ
อืม
ว่ามันต้นไม้ล้มป่า หักบ่เด้อว่าเห็นบ่มีหยังพอเม็ด
ครับ ครับ
ดังเคิมรถบ่ปู่
ฟังเฮิมบอกบอกอาจารย์นั่นเพิ่นอยู่กุฏตั้งใต้เพิ่นว่ามันไม้ทับกุฏเจ้าหักแล้วบ่ ไปเบิ่งแล้วมันบ่มีหยังในปู่ว่าซั่น แหน่
อืม
มันมันดังค่อยๆ ตั้งแต่น่ะผีมันหลอก
โอ้ยมันล้มลงก็บ่ถูกบ่แม่นแม่นลงก็บ่ถูกเรา
แม่นอยู่
เราเดินจงกรมอยู่พุ่นเนาะสิมาถูกจั่งใด
เออๆ แต่ว่าโอ้ว่ะ มันให้หรอกมันไม่ออกเรื่อยอยู่มันให้อยู่
ครับผม
ค่อยๆเนี่ยค่อยๆเอาพิจารณาเอา
อ้าวก็พิจารณาเอาเนาะปู่เนาะ
อ่าๆๆครับ
หาวันนี้ที่รบกวนปู่ซ้ำนี่เด้อครับผมเนาะ
ครับครับ
ครับผมขอบคุณปู่หลายครับผ
อ่าๆเจริญพรเจริญพรให้โชคให้มัน
ม อ้าวพี่น้องครับผมหลังจากที่ฟังปู่บุญ นะครับฉายาปู่บุญนั่งฝันเนี่ยนะครับฟังแล้วว่าพี่น้องมีความรู้สึกนึกคิดจังใดมีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปมากครับผม ในส่วนตัวเลขปู่บุญก็ยังบ่ได้ฟันธงการันตีใดๆทั้งสิ้น นะครับอ่าปู่บุญให้เบื้องต้นไว้ก็คือสี่สิบกับแปดสิบ อ่าส่วนชอบส่วนตัวที่สิเอามาเป็นหลักร้อยนะครับผมก็คือเลขสอง อ่าซึ่งก็ได้ผลลัพธ์ก็คือสองสี่ศูนย์ถ้าเอาสมมติว่าเอาสองมาเป็นหลักร้อยเนาะอ่าแล้วก็สองแปดศูนย์มีเลขอยู่สองชุดเท่านั้น อ่าถึงจังไรก็แล้วแต่ครับเพราะว่าปู่บุญเพิ่นก็บอกว่าเดี๋ยวช่วงโค้งกลางโค้งหรือว่าเป็นอ่าโค้งสุดท้ายหรือกลางโค้งนี่เพิ่นก็สิฟันธงเพิ่นสิเน้นอีกที่นึงว่าเลขที่เพิ่นให้มานี่สิมีการเปลี่ยนแปลงบ่หรือว่าเลขชุดที่พ่อแม่พี่น้องเห็นในขณะนี้นะ ชุดใดสิเป็นบนชุดใดสิเป็นล่างเนี่ย มาติดตามความชัดเจนอีกที่หนึ่งจากปู่บุญนางฝันครับพ่อพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ครับผมหากติดตามตัวเลขของปู่บุญก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ด้วย แต่ที่สำคัญอย่าลืมครับพี่น้องครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพราะว่าคันเฮาบ่กดกระดิ่งเวลาเฮาลงคลิปไปปั๊บ อ่าคลิปมันอาจสิบ่เด้งขึ้นสู่หน้าจอโทรศัพท์พ่อพี่น้องก็สิเฮ็ดให้พ่อพี่น้องพลาดจากคลิปเด็ดๆจากทางช่องไปได้ ฉะนั้นแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมอ่ะจะได้คลิปนี้ก็หอมปากหอมคอซ้ำนี่ครับพ่อพี่น้องคลิปหน้ามีความคืบหน้าจังไดก็สิพาพ่อพี่น้องติดตามกันต่อในส่วนปู่บุญนั่งฝันครับพ่อพี่น้องครับผมสวัสดีครับ